ทายสบายดีพี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตดเช่นเคยพี่น้องเอ้ย วันนี้ บ่าวโตด สิพา FC มา เก็บบักม่วงเด้อพี่น้องแต่มันจะมีเนาะ ติดตามทุ่งไหนทุ่งหน้าเลยพี่น้องเอ้ยป้ามื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้อง น้องก้อน ทักทายลุงป้าหน่อยเร็ว
สวัสดีครับป้าลุง สวัสดีครับลุงปานา
ป้าวันนี้คือหนาวแต่เนาะ พี่น้องวันนี้หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย เบิ่งลมเบิ่งลม
แล้วก็น้ำเลิก
หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวจนใส่เสื้อกันหนาวเลยมื้อนี้ ตอนต่อยมึงดูมึงม่วงนี่มีอยู่บ่นี่ หืม โอ้ต้นน่ะมีบ่แท้ต้นน่ะฮะโอ้หลายต้นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งต้นน่ะปะ โอ้พี่น้องเอ้ย หล่นเลยบ่ หล่นซ้ำมากเลยบ่
ไปจ้า
โอ้ ม่วงพี่น้องเอ้ย เก็บเก็บตัวก่อนเก็บเก็บ ใช่ไหมลุงป้าเพิ่นเบิ่งดู FC เพิ่นเบิ่งดู
เป็นเรื่องค่ะ
เออใช่เบิ่งดูหายืนเบิ่ง อ๋อพี่น้องม่วง ใช่ฮะ อ๋อคือหลายๆได้น่ะนะ
มันไหลกันเลย
ได้ซ้ำนี่
เก็บไปหาทำงานไปแล้วตัวนี้
พี่น้อง ม่วง ม่วงบ่มีเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ยใครอยากได้ใครก็มาเอาเนาะต้นนี้เนาะ มีเจ้าของ โอเคพี่น้องบ่าวโตก็ขึ้นมาต้นไม้เด้อพี่น้อง สิขึ้นมาสลัดเบิ่งมันสิมีบ่ บีบเบิ่งดูฮะสุกอยู่บ่ ก่อน บีบเบิ่งดูตัวตกอะสุกอยู่บ่ สุกบ่ สลัดก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องสลัดงานนี้ต่อ เอ้ยมีอยู่ โอ้ยหมดแดงลายพี่น้องเอ้ย เดินลงไปที่ถ่ายเบิ่งอีกครั้งเด้อพี่น้องพี่น้องตอนนี้บ่าวโตดกะ ลงมาเลยเด้อพี่น้อง กะ น้องก้อนเก็บเลยอ้วนเก็บเลยนี่ อุ้ยนี่น้องอ้วน นี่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  สี่มากครู บ่ใส่ตัวนั้นเร็วๆเก็บมากองๆก่อน ฟ้าหมดแดงลายเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อได้ลายอยู่เด้อพี่น้องมะม่วงเด้อ พอได้กินได้อพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากสุกๆ อ๋อพี่น้อง น้องก้อนแหล่นไปเอาถุงยางอยู่บ้านไปอยู่เมืองเฮือนไป ไปเร็ว เอาถุงหนึ่งถุงใหญ่เด้อ ถ้าว่ามันเป็นถุงน้อยเอาลายๆถุงมาเด้อ หันไปเฮือนยาเบี่ยงไปพี่น้องใกล้ๆเนาะ
ก็ต้องใช้มันหลุดแน่
ฮะ
หลุดทุกอย่างเหรอ
เผาเด้อเผางัวเด้อ เฮ้ยพี่น้อง ม่วงสุก อ๋อหมดลายเลยตาอ้วนมาบอกเอาพี่น้อง
เด็บมันอยู่ในแต่เพิ่งขึ้นมา
พี่น้อง บรรยากาศรอบๆ กะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยากลุ่มๆหน่อยหนึ่ง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย หมักม่วงเนาะถือว่าได้หลายได้อพี่น้องหมักม่วงไข่ยามนี่ โอ้บ่ตัวก็ บ่ได้กินดนเลยพี่น้องหมักม่วงเนาะ เดี๋ยวจะไปให้แม่เพิ่น <coughs> จักหมากว่าพี่น้องเบิ่งไหลหมด 4 5 6 7 8 9 10 11 7 8 9 9 11 ประมาณ50ลูกเด้อพี่น้อง ประมาณ50ลูกเนาะ ตามมาเลยพี่น้อง เอาเก็บใส่ถุงแล้ว มาตีธงจ้าเอาสิเก็บนี่ ตีธง
ก็เป็นที่กันมา
นั่งลง น้องอ้วนเก็บข้าวอ้วน
ได้หาก็ได้13
เว้าไป
บอกนะ
เต็มธงลมเลยนี่สิ13หมากมาก่อน
45หล่น
50ลูก
บ่หล่นดอกเขาอ่ะ เจ้าจะขึ้นเอาอีกบ่
พอแล้ว เอาลายเลยเนาะจงให้คนอื่นกินน้ำแหน่ เอาลายเพิ่นบ่ให้เอามากินน้ำเด้อบัดน่ะ เอาน้องก่อน
เกือบเต็ม
ป้าอย่าเพิ่มน้องกรอย่าเพิ่มถือ เกือบเต็มพี่น้องเกือบเต็มกระเป๋า ไปเลยไปเลย
เก็บเต็ม
มาสิถือมา ไปเมื่อไปนี่
เอ้าตรงยาง เอามา
ไปเมื่อ น้องอ้วนน้องกร เอาข้างบ้านเลยพี่น้องเอ้ย เขตนี้เพิ่นก็บ่ได้ให้ดอก เจ้าของถิ่น ไปเบิ่งกันพี่น้องมันเห็นหยังกันเนาะ
ได้ยังได้มานี่เนาะ
เห็นหยังกันเนาะนี่เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
เอาสบายลุงป้าเร็วน้องย่า
สวัสดี
สวัสดีป้าอ้าว
กินพักพี่น้องพัก
โตดไปเอาหมกม่วงบ่
กินข้าวบ่
มากินข้าว
เอาบ่มะม่วงแบ่งให้ ไปเอากับร้านไปแล้วเมื่อกี้นี่มีเดี๋ยวเลย เอ๊ะลายมากอยู่เลย
ไปหมกม่วง
เอาแบ่งเอาแม่ยันว่าอยากกินกับข้าว
มานะฮะถ้วยมันสั่นเดียว
แล้วแบ่งเอาไว้เอาถุงมาให้ย่าไว้น้องก่อน เอาถุงมาให้ย่าเพิ่นใส่เอาไว้
เฮ้ยถ้วยก็ได้
เอาถ้วยก็ได้ไป
มันหลุม
มันกินกับข้าวเนาะ กินข้าวกับยังบ่
กระเตาะเทิงหัน
เราหนึ่งพักนะ
นะกระเตาะฮะ
หนึ่งผักกับป่นปลาบ่ กินสองคนบ่
ปลา นั่นแหละ
สาม
มาเลือกเอาดูมักได้สุกๆให้ย่านี่
ปลา
ครับ ปูอ่ะเอ้า หนึ่ง
นี่ครับ
ตัวนี้สุกด้วยนี่
เออพี่
สอง
ขึ้นเอาบะตด
ขึ้นเอาได้เป็นแบบหมดหลายๆ
ตัวนี้ก็สาม
เด้อกกใหม่หมุนเด้อ ฝนตก
ไอ้ตัวสุกบนในบ้านนี่
บ่มอง
บ่สุกก็บ่เมาดำหน่อย
มันมื่น
มอง
แม่เธออ้วนกินข้าวทางอ้วน
มากินมักม่วงเงื่อนปุ่น ปลาหมักมันแข็งเลยแหละ
มันก็อยากมีหมากดิบๆนำเด้อพี่น้อง
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ
แม่
ข้าวเอง
มันก็มีหมากดิบหมากเหิมแล้วปนกันไป นี่สุกหมากนี่
ขอบใจหลายเด้อถ้าตด
กินข้าว เอาพอเดี๋ยวไปนอนผู้บ่ได้นอนผู้บ่มาเพิ่นมาบ้านนะพี่น้อง
นอนคืนนึง
นอนเลยลูกเอ้ย
นอนก็ทำบ่ได้นอนเลยคืนนึงฮะ
ลูกหลานหลายคน
เอาสังลี่ให้อยู่พูดแล้วเนาะสังลี่เนาะ
เราจะกลับว่าแล้ว ต้องของกันอยู่ ว่าอยู่
แม่นแล้วเนาะ
เครื่องของก็ยังเอามาบ่ทันได้หมดดอก
เป็นนี่สินะ
ปะอันก่อนบัดไปจังเอามาอีก
ว่านั่นจ้ะ
อ่ะ มะม่วงอันนั้นว่าเอื้อยเพิ่นเอามาบ่แม่นเบียนี่
นกเอามาเลือกเอามันอยากดิบหลาย
อย่างดิบหลายเนาะ
มือสองมือสามจะปลาไปปล่อยตรงน่ะ
เอาน้องย่าคือบ่เห็นกินน้องย่า
กินข้าวแล้ว
กินได้ไหม กินข้าวหน่อยเร็ว
ใช้กินหนู
ลูกเอื้อยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปกกเพิ่น
แม่งเขาเหนียวบ่จะบ่เหนียวจะรอด พี่อันนี้เขาโอ้ย
อยู่เฮือนบัดแข่งได
เขาเย็นคอยให้มัน
พอแล้ว
อันนี้มันเพิ่นมาหึงแหละ
ตั้งก็ไม่ได้
นกมา อันนี้เขาเย็นข่อยอันนี้ข่อยมักกินแบบนี้
ลูกหลานหลายพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาบางเทื่อก็อยู่พี่เพราะว่าอยู่พี่เงียบพี่น้องเอ้ยหลานก็บ่สู่หลายถ้าอยู่ผู้สี่คนพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
เพิ่นบ่นแซวกันเนาะเพิ่นก็ปวดหัวพี่น้องบางครั้งเนาะ
อ่า
เด็กๆหลายโพด
อ่า ก็ไปไปมาๆแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
ค่ะเนาะ
ปลา
เอาเฮาก็สิเมื่อแล้วได้อบัดนี้เอาเมื่อให้แม่เอาก่อนเพิ่นว่ายามมะม่วงอยู่เพิ่นว่า
อืม นี่ละ
<laughs> ไปพบพ้อกันอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปกันเลย
มา ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย เอาแม่เพิ่น มาทักทาย FC ได้แม่
สบาย FC เด้อบัดนี้ก็จะได้ล้างมะม่วงพี่น้อง ล้างมะม่วงพี่น้องเอ้ยลูกชายเพิ่นเอามา
จมมายามมะม่วงพี่น้องเอ้ย
โอ้สุกเลย
เนี่ย รีบเผาก่อนล้างก่อน เอาน้ำมาก่อน
กะมันมีหมากเหิมเป็นปนกันไป
แม่นเลย
หมากใดเพิ่มก็บ่มไว้แม่มื้อหน้าก็กิน
นี่มันสุกเลย
เบิ่งพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ
เป็นหน่วยงามๆเนาะ เออโทษ พี่น้อง
หมดบ่หลายบ่เถิด
น้ำมาก่อน
เอาสั่งเด่น
สบายดีพี่น้อง
โอ้หมดบ่หลายเพิ่นว่า ว่าไปจะเต็มโตไปแล้ว
ลายเนาะ
ว่านก็ขึ้นแล้วว่านได้ประมาณ
ขึ้นบ่
หลายหลายหลายพี่น้อง
ขึ้นอยู่ในข้างน้องเขาว่า
ได้หลายอยู่บ่วันนี้
โอ้ ไปเกือบเต็มสมองหมดแล้ว
อยู่ใช้ใส่มะม่วง
มาก็กินได้ประเทศทางไหนก็กินเนี่ยให้แม่เนี่ยให้นมแม่
เพราะว่ามะม่วงเป็นกระทงไปนี่กินผู้เดียวหมดเลย
บ่
เอา
ม่วงบ่ก้นคิดมากอันนี้มากนิดมาพี่น้องเอ้ยบ่อยากตัวเท่าไร คนบ่ทิ้นทำเลยแบบนั้นฮะ
<laughs>
เอามาหาหน่วยว่าเต็มถุงบ่เอา ร้านกินกับบ่พอ
อืม
อันนี้จึงว่าลายนี่พอเพียง นี่เต็มอันนี้ละว่าลายโลด ขออนุญาต
อ๋อสำหรับคลิปบ่โตดก็ ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ก่อนพี่น้องเอ้ยนี่นะมะม่วงคักแท้ๆ
แล้วได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องบ่โตดเซโน Channel คือเก่าเด้อพี่น้องแล้วก็ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่นี่
ได้ทีเด้อเจอกันที่
เนาะเอาโลดฮะ เอาโลดเนาะพวกนี้